สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพุธที่ สิบแปด กันยายน แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ คลิปเช้านี้ลงเป็นไม้จัดเซตให้จ้ะ จัดมาให้ทั้งหมด สามสิบ ชุดช่ำๆจุกๆไปเลย หนึ่งเซตประกอบไปด้วยไม้ทั้งหมด สี่ ต้น สี่ ชื่อนะคะ เขียนชื่อกำกับให้ทุกต้นนะคะ เซตละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สองสองศูนย์ ส่งฟรี มีปลายทางพิเศษ ถ้าใครรับ สอง เซต เอาไปเลย สี่ร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ ก็ลองเข้ามาเลือกเข้ามาชมดูก่อนได้ สำรองเซตในใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เผื่อเซตที่เราต้องการอาจจะไปแล้วนะจ๊ะ สนใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะมีไลน์ทักไลน์ มี Facebook ทัก Facebook นะคะ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้ สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะคะ สั่งปุ๊บแพ็คทันทีไม้ส่งออกวันนี้พร้อมกันทุกบ้านนะคะ เด้งดึงเต่งตึงดึงดังแบบนี้เลยนะคะ สดๆนะคะ แพ็คให้แล้วก็ส่งให้เลยทันที จัดส่งทั้งกระถางแบบนี้นะคะ ไม้จัดเซตนะ เซตละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใครถูกใจสองเซตเอาไปเลย สี่ร้อย บาทส่งฟรีมีปลายทางให้ ใบก้ามปูยังมีของอยู่นะคะ น้ำยังไม่ท่วมแต่เกือบจะท่วมแล้วนะคะ ยังตุนกันได้อยู่นะคะ มีสต็อกมีออเดอร์ที่แพ็ครอส่งอยู่นะคะ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลโอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับ สิบ กิโลอยู่ที่ สามร้อย บาท ใบก้ามปูของแม่ค้าเป็นใบล้วนนะ ไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใด เอาไปลองใช้กันดูได้นะคะ ลูกค้าเก่าหมดแล้วสามารถสั่งซื้อกันได้ตลอดเรื่อยๆนะคะ แม่ค้าก็มีแบ่งปันให้ตลอด ณ ตอนนี้ยังมีแบ่งปันให้นะคะ ไปดูการไม้เซตนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างจัดส่งวันนี้นะคะ สั่งปุ๊บแพ็คและส่งเลย ไม้จะสดชื่นเต่งตึงดึงดังไปแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับของประมาณวันพฤหัสศุกร์หรือเสาร์ไม่เกินนี้นะคะ ไม้เซตอยู่ในกระถางสี่นิ้วทั้งหมด ฟอร์มล้นกระถางสี่มากๆแล้ว ไปอัพขึ้นไซส์หกนิ้วได้ ไปขึ้นแปดนิ้วได้แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าเลยนะคะเซตหนึ่งจะมีทั้งหมดสี่ต้นสี่ชื่อไหมคะ จะเขียนชื่อกำกับให้ทุกต้นไม่ต้องกลัวลืมว่า มีชื่ออะไรบ้างเนาะ อ่ะ มาดูกันจากเซตที่หนึ่งนะคะ ให้เป็นดารานพรัตน์ก่อนเลยหนึ่งต้นนะคะ สายพระเนตรจ้ะหนึ่งต้น ทองประกายแสดนะคะ สวยๆ โตขึ้นเขาจะสว่าง สีออกแดงพื้นจะออกเป็นอมเหลืองอมทองนะคะ ทองประกายแสดหนึ่งต้น แล้วก็หลวงพ่อพูนอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวแม่ค้าไปไวนิดนึงนะ เพราะว่ามันสามสิบเซตเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยาวนะคะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ อันนี้มีชื่อว่าแม่ทัพนะคะ แม่ทัพหนึ่งต้นนะคะ โตขึ้นมันสีมันหลายมิตินะ ลูกค้าเอาไปเลี้ยงดู สวยมาก มันมีความเปอะเปอะด่างๆ ดักๆ ป้ายๆนะคะ ไม้ตัวนี้นะ ชอบแดด แล้วก็อันนี้เป็นวารีกุญชรจ้ะ เป็นบอนกาบนะคะ หนึ่งต้น วอลเคโนค่ะหน้าสวยมากหนึ่งต้นนะคะแล้วก็ปีกหงส์หนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองจ้ะสองร้อยยี่สิบเท่านั้นลูกค้า ส่งฟรีด้วยมีปลายทางให้อีกถ้ารับสองเซต มีส่วนลดให้อีกอยู่ที่เซตสองเซตเอาไปสี่ร้อยนะคะหนึ่งเซตอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทคุ้มมากลูกค้า อ่ะต่อมาเซตที่สามนะคะเป็นทาราเอราวัณหนึ่งต้นบอนใบกลม อันนี้เป็นร่ำรวยนะคะให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยป้ายมาแล้วนะคะเป็นกอมันขึ้นแน่นๆมาแบบนี้เลยแล้วก็มีเป็นเมืองนครชุมนะคะป้ายป้ายดักๆมาแบบนี้แล้วก็มณีล้อมเพชรแผลงหน้าสวยมากด่างชมพูเข้มๆสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะเจ้าสาวค่ะหนึ่งต้นอันนี้หงฟ้านะคะมีมีติดด่างมาด้วยบุษรินจ้ะหนึ่งต้นแล้วก็อันนี้ ไม่แน่ใจนะน่าจะเทพจุติหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาแดงๆด่างๆแบบนี้นะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ค่ะ ต่อมาเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้าให้เป็นสายพระเนตรไม้กัดสีจ้ะโตขึ้นสวยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พญาขอมดำนะคะดำๆใครชอบดำๆดุๆดักๆเซตนี้เลยอันนี้เป็นทองสยามค่ะเป็นตัวแผลงแต่ติดด่างเหลืองด่างทองมาแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็มีเป็นวารีกุญชรเป็นบอนกาบนะคะโตขึ้นใบเขาจะห่อๆเป็นถ้วยสีสันสวยงามนะคะวารีกุญชรอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะต่อมาเซตที่หกนะคะเซตที่หกให้เป็นสีปราดนะคะหนึ่งต้นอันนี้เป็น สาวนครชัยศรีนะคะเป็นตัวแผลงแต่ติดด่างแล้วหนึ่งต้นอันนี้เป็นอะไรนะ เทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ใบใหม่ก็ป้ายนะรอเขากลางใบพลอยชมพูจ้าหนึ่งต้นจ้ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หก ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะเป็นนายทองเหม็นหนึ่งต้นนินไอยราหนึ่งต้นนะคะเจ้าสาวหนึ่งต้นแล้วก็เป็นเก้าทับนะคะด่างมาแล้วนะหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดจ้ะเซตละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางถ้ารับสองเซตเอาไปเลยสี่ร้อยบาทนะคะส่งฟรีมีปลายทางย้ำอีกครั้งจัดส่งวันนี้ทุกบ้านนะคะแพ็คกันสดๆส่งกันสดๆไม่ได้ดองไม้ข้ามวันแน่นอนสั่งปุ๊บแพ็คแล้วส่งปั๊บนะคะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดให้เป็นพรพุทธะหนึ่งต้น ชายชนป้ายแดงนะคะหนึ่งต้นหลวงพ่อเพชรค่ะหนึ่งต้นแล้วก็จะมีเป็น พญาขอมนะคะอีกหนึ่งต้นจ้ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปด ต่อมาเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้าให้เป็น รัตนสินค่ะหนึ่งต้นธาตุบางแก้วหน้าหวานๆหนึ่งต้นนะคะอันนี้สี่คุณปื้มจ้ะแล้วก็วารีกุญชรอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าค่ะต่อมาเซตที่สิบ มีเป็นสีมหาโพธิ์นะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยกัดสีมาแล้วหนึ่งต้นหริพุนชัยนะคะ ไม้เก่าหนึ่งต้น อันนี้เป็นบุษรินนะคะ บุษรินติดด่างมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้น แล้วก็เป็นนารีบุรพานะคะ อีกหนึ่งต้นป้ายสวยๆ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบ ถัดมานะคะ ก็จะมีเป็นสาวนครชัยศรีหน้ากำลังสวย อุสามณีนะคะ ชมพูทวีป แล้วก็พระยาดำรงราชานุภาพนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาเซตที่สิบสองนะคะ ให้เป็นนินไอยรานะคะ ฟอร์มกำลังสวย สีสันเริ่มมานะคะหนึ่งต้น อันนี้ไม่ทราบชื่อจริงๆ แต่เป็นงานกระดูกนะคะ สวยงามไม่ทราบชื่อหนึ่งต้นเนาะ มณีจันทร์ค่ะ ติดด่างมาแล้วนะคะหนึ่งต้น แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ อีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสองค่ะ ต่อมาเซตที่สิบสามนะคะ ให้เป็นสีมหาโพธิ์หนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็น อ่า อะไรนะลืมชื่อ มณีนารานะคะ มณีนาราหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เรืองพระนารายณ์ค่ะ ต่อด้วยชายชนนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสาม ถัดมาเซตที่สิบสี่นะคะ ให้เป็นสัตตบงกฎนะคะหนึ่งต้น ไม้เหลืองนะคะ ตัวนี้ไม่ทราบชื่อก้านดำทรงใบออกเป็นใบหอก นะคะ แล้วก็เป็นลูกไม้แล้วกันเรียกเป็นลูกไม้เหลืองนะคะ ลูกไม้ใบหอก แล้วก็อันนี้เป็นสีปราดนะคะ มีสองต้นในกระถาง แล้วก็มีเป็นหนุมานสืบมะคาจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสี่ ต่อมานะคะ เซตที่สิบห้าก็จะมีเป็นนางรากษสเทวีนะคะ ม่วงมงคล อ่ามณีล้อมเพชรนะคะ แล้วก็เป็นมหาพลนะคะ สี่ต้นนี้เซตสิบห้าจ้ะ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วลูกค่ะ ต่อ ถัดมานะคะ เซตที่สิบหกก็จะมีเป็นชายชนจ้ะหนึ่งต้นป้ายแดงๆ พรพุทธะนะคะหนึ่งต้นมันเป็นกอแหละ ไปแยกเอาอย่างน้อยก็สองต้นในกระถาง อันนี้เป็นสหัสเดชะนะคะ แล้วก็หนุมานเชิญธงนะจ๊ะ ตับรามเกียรติ์ด้วยกันทั้งคู่ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบหก ขยับมาเซตนี้นะจ๊ะ จะมีเป็นสีคุณปลื้ม ชายชนค่ะ อันนี้เป็นสีปราดนะคะ แล้วก็เป็นสุดใจชายชนป้ายขาว เซตนี้ให้ทั้งป้ายแดงและป้ายขาวเลยนะ ชายชน สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเจ็ดจ้ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นสีคุณปลื้มค่ะ มณีล้อมเพชรแผลง อันนี้เป็นธาตุบางแก้ว แล้วก็ นายทองเหม็นนะคะกำลังสวยเลยตับวีรชนนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบแปดจ้า ต่อมานะคะ เซตสิบเก้าก็จะมีเป็นมณีนาราหนึ่งต้น อ่ามณีล้อมเพชรหนึ่งต้น มหาพลหนึ่งต้น แล้วก็ศิลาเพชรอีกหนึ่งต้นจ้ะ นี่จ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเก้า ขยับหน่อย ถัดมาเซตที่ยี่สิบนะคะนี่เป็นมณีล้อมเพชรนะสีปราดพญาขอม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เหลืองอะไรน่าจะเหลืองเงินทองนาคหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะ นะคะไปไปไปดูเอาตอนโตว่าเม็ดเขาจะขึ้นชัดไหมนะคะหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบ ต่อมานะคะเซตนี้ก็จะมีเป็นเงินแสนเงินแสนติดด่างๆนิดๆใบนี้เห็นไหมจ๊ะหนุมานเอ่อสืบมะคานะคะอสงไขยแล้วก็หลวงพ่อเพชรนะจ๊ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ มาทางด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นมณีนารานะคะหนึ่งต้นพรพุทธะจ้ะหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็น องค์หญิงทอฝันนะติดด่างมาแล้วหนึ่งต้นส่วนอันนี้ไม่ทราบชื่อจริงๆจ้ะ งานกระดูกนะคะสวยงามแต่ว่าไม่ทราบชื่อ อ่าสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบสอง ถัดมานะคะเซตนี้ก็จะมีเป็น อันนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะหนึ่งต้นสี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 คุณปลื้มหนึ่งต้นอ่าหนุมานเชิญธงนะคะแล้วก็นางรากษสเทวีหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบสาม ใกล้จะหมดแล้วลูกค้าสำรองเซตในใจด้วยนะ เซตละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีปลายทางพิเศษถ้าใครถูกใจสองเซตเอาไปเลยสี่ร้อยบาท ต่อมาเซตที่ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ให้เป็น องค์หญิงทอฝันหนึ่งต้นนะคะสุดใจชายชลป้ายขาวแล้วก็ชายชลป้ายแดงตัวปกติกับตัวแผลกนะคะให้ไปคู่กันแล้วก็มีเป็นหลวงพ่อเพชรจ้ะอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบสี่ ถัดมาเซตที่ยี่สิบห้า ให้เป็นชมพูทวีปนะคะหนึ่งต้นชายชลหนึ่งต้นอ่าหนุมานเชิญธงนะคะตัวนี้หายากอยู่เหมือนกันนะโตขึ้นสวยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าปอกแก้วอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้เซตยี่สิบห้าจ้ะ ถัดมานะคะเป็นพญาขอมดำ ม่วงมงคลนะคะอันนี้เป็นชายชลแล้วก็ ธาตุบางแก้วนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบหกจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว จัดส่งวันนี้พร้อมกันทุกบ้านนะจ๊ะสั่งกันเข้ามาได้เลยสนใจกี่เซตนะคะรับกี่เซตก็แจ้งแม่ค้าได้เลยจ้ะต่อมานะคะเซตที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ให้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะหนึ่งต้นมณีจันทร์จะติดด่างมาแล้วนะคะ อ่ารอกัดตีนะหนึ่งต้นอันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรจ้ะแล้วก็อันนี้เป็น สีเลือกงามนะคะสีเลือกงามมันอยู่คู่กับอะไรไม่รู้ ลายมันยังไม่ออกนะคะลูกค้าไปแยกเลี้ยงเอานะโตมาด้วยกัน สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ ถัดมา ยี่สิบแปด นะคะ ให้เป็นนาราทัศน์นะคะ หนึ่งต้น ไม้อยู่กระถางสี่นิ้วนะคะ ไป up size เอา ชายชลหนึ่งต้น ฮันนี่ดิวหนึ่งต้น แล้วก็สาวนครชัยศรีอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบแปด ถัดมาเซตที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นสหัสเดชะนะคะ หนึ่งต้น ตับรามเกียรติ์ พลอยชมพูจ้ะ หนึ่งต้น อันนี้เป็นดารานพรัตน์ได้ไหมอะนะคะ มีติดด่างๆแบบนี้นะคะ แต่ใบล่าสุดนี้เขายังไม่ ยังไม่ ยังไม่เปิดเนาะ หลอดมาแล้วไปลุ้นเอาได้เลย น่าจะด่างนะคะ อ่ะ เป็นดารานพรัตน์ไปหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองอีกหนึ่งต้นติดด่างนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบเก้า ถัดมาเซตสุดท้ายนะคะ ไปปราสาทเพชรหนึ่งต้น มีต้นลูกด้วยนะ มีต้นเล็กแทงขึ้นมาแล้วนะ คาดว่าก็ป้ายนะคะ เนี่ย ป้ายนะคะ เดี๋ยวสีมันแห้ง พอใบมันกลางตึงแล้วสีมันแห้งสีมันจะเข้มขึ้นนะคะ ปราสาทเพชรเอาไปหนึ่งต้นจ้ะ บุษรินนะคะ ติดด่างหนึ่งต้น สหัสเดชะจ้ะหนึ่งต้น แล้วก็สีคุณเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามสิบนะคะ เรียบร้อย ครบจบแล้ววันนี้สามสิบเซตจุกๆไปเลยลูกค้า วันนี้เจอกันคลิปเดียวนะคะ เห็นคลิปแล้วโทรสอบถามได้นะคะ จัดส่งให้วันนี้พร้อมกันทุกบ้านเลยนะคะ สั่งปุ๊บส่งปั๊บไม้สดชื่นเต่งตึงดึงด่างไปแบบนี้เลย จะส่งทั้งกระถางนะคะ ไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้มไปให้นะ ให้ไปทั้งกระถางแบบนี้เลย น้องไม้จะได้ฟื้นตัวได้ไวนะคะ เซตละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทาง รับสองเซตเอาไปเลยสี่ร้อยบาทนะคะ ถูกใจอันไหนก็โทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ